บางทีภาวนาเจริญปัญญาแล้วตะลุมบอลนะ ลืมทำสมาธินะเป็นช่วงยาวๆเลยคราวนี้เกิดวิปัสสนูขึ้นมา วิปัสสนูมี10 อย่างนะหลวงพ่อเคยเจอหลายอย่างเลย เพราะฉะนั้นมันต้องสมดุลกัน จะเจริญปัญญานะ สมาธิเราก็ต้องพอ จะเจริญปัญญาก็ต้องรู้ว่าเจริญไป เพื่อความเพียรที่ถูกต้องคือลดละกิเลสเจริญกุศลไม่ใช่เจริญปัญญาเพื่อความฉลาดรอบรู้ เจริญปัญญามาก เชื่อแต่ตัวเอง ไม่เชื่อกระทั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เชื่อตัวเอง เพื่อนสหธรรมิกเตือนก็ไม่ฟังแล้ว นะเพราะเชื่อมั่นตัวเองสูง พวกนี้ก็เพี้ยนอีกแหละ ไม่มีศรัทธามีแต่ปัญญาล้ำไป งั้นเวลาเราภาวนานะ อย่าเข้าข้างตัวเอง ค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆตอนนี้ ศรัทธาเกินปัญญา ตอนนี้ปัญญาเกินศรัทธา ตอนนี้วิริยะมากไปไม่รู้จักหยุดพักไม่รู้จักทำสมาธิ ตอนนี้สมาธิเยอะไป ไม่ทำความเพียรแล้ว ทำความเพียรมากก็ขยันทำสมาธินะมีวิริยะมากก็ขยันทำสมาธิ ถ้าทำสมาธิมากแหมมีความสุขเลิกทำความเพียรแล้ว ไม่คิดลดละกิเลสแล้วติดใจในสมาธิแล้วนะมันจะมีลูกเล่นของมันนะ แพลวๆไปหมดเลยเดี๋ยวก็พลาดตรงนี้เดี๋ยวก็พลาดตรงนี้ อันนี้เป็นทักษะที่เราจะค่อยๆเรียนรู้ด้วยตัวของเราเอง ต่อไปเราก็จะพลาดอย่างนี้เราก็เคยพลาดอย่างนี้เราก็เคย มันก็เลยไม่พลาด นะ ค่อยๆฝึกไป เรียนรู้จากสิ่งที่ผิด เมื่อไรไม่ผิดเมื่อนั้นถูก ค่อยๆฝึกอย่างนี้